อุ๊งอิ๊ง ยืนยัน ทักษิณ กลับไทย 10 สิงหาคมนี้ลงดอนเมือง พร้อมอวยพรวันเกิดครบรอบ 74 ปี 26 กรกฎาคม 66 นางสาวแพทองธาร ชินวัตร แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก นายทักษิณ ชินวัตรเตรียมกลับประเทศไทย วันที่ 10 สิงหาคมนี้ พร้อมอวยพรวันเกิดโดยเนื้อหาระบุว่า 26 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอ แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเอง ในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์พ่อจะกลับมาแล้ววันที่ 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง 17 วันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่2ครั้งถ้ารวมครั้งปีนี้คือครั้งที่ 3 เพราะต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทยใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้งทั้งดีใจทั้งเป็นห่วงแต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอลูกขอให้บุญรักษานะคะให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัยได้มาส่งหลานๆไปโรงเรียนบ่อยๆเหมือนที่พ่อตั้งใจไว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูกเหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอรักพ่อที่สุดในโลก สำหรับพี่น้องที่อ่านมาถึงตรงนี้คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุดและประสบชะตากรรม ถูกกระทำแสนสาหัสการตัดสินใจกลับบ้านครั้งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปี 2565 แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์และในฐานะคนไทยคนหนึ่งแต่คำนึงถึงอย่างที่สุดต่อความสบายใจและกังวลห่วงใยของทุกคนค่ะ